ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัดเสียงอย่างง่ายสำหรับคนที่อยากจะอัดเสียงไว้ใช้ในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสปอตโฆษณาหรือ การแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรมที่จะสอนวันนี้คือโปรแกรม Audacity นะครับตัวนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ดาวน์โหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ผมยังไม่สอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับช่วงนี้ สอนวิธีการใช้เลยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะรันขึ้นมานะครับ วิธีการอัดเสียงก็ไม่ยากครับสังเกตที่รูปไมโครโฟนครับถ้าเป็นอย่างอื่นอยู่ให้เลือกที่ปุ่มไมโครโฟนนะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็จะอัดเสียงจากไมโครโฟนท่านได้แล้วนะครับวิธีการอัดครับกดที่ปุ่ม Record จะปรากฏหน้าต่างการอัดเสียงขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีเส้นเสียงโผล่ขึ้นมาด้วย วิธีการ stop ก็กดที่ปุ่ม stop ครับ เมื่อเราอัดเสียงอย่างพอใจแล้วอย่างเช่นผมจะลองฟังดูนะครับ จะปรากฏหน้าต่างการอัดเสียงขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีเส้นเสียงโผล่ขึ้นมาด้วย
ปุ่ม play
วิธีการ stop ก็กดที่ปุ่ม stop สังเกตว่าเราจะได้ไฟล์เสียงมานะครับ แต่สังเกตว่าเส้นเสียงของเรามันยัง ไม่ขยายใหญ่คือเสียงยังไม่ดังพอเราจะใช้เอฟเฟกต์ เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ ดับเบิลคลิกครับดับเบิลคลิกจะเป็นการ mark เส้นเสียงทั้งหมดที่เราอัดไว้ให้ไปที่เอฟเฟกต์ครับไปที่ Amplify โปรแกรมตั้งค่าให้นะครับเราสามารถปรับได้แต่ผมไม่ปรับนะครับผมเอาตามที่โปรแกรมตั้งค่าให้เลยกดที่ปุ่มโอเคครับ สังเกตว่าเส้นเสียงเราจะขยายขึ้นมาลองฟังดูครับ จะปรากฏหน้าต่างการอัดเสียงขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีเส้นเสียงโผล่ขึ้นมาด้วย วิธีการ stop ก็กดที่ปุ่ม stop เห็นไหมครับ ต่อไปมันจะสังเกตว่าจะมีเสียงรบกวนอยู่นิดนึงนะครับให้เราขยาย ตรงหยักๆเล็กๆเนี่ยนะครับคือเสียงรบกวนเราทำการ mark ครับ mark เพื่อจะให้โปรแกรมมันจำค่านี้ว่าให้ตัดเสียงนี้ออกไปนะครับลองฟังดูก่อนก็ได้ ได้ยินอยู่นะครับต่อไปไปที่ Effect ครับไปที่ Noise Reduction Get Noise Profile คือให้โปรแกรมมันจำเสียงส่วนนี้แล้วมันจะไปตัดออกนะครับ ต่อไปให้เลือกทั้งหมดครับ ดับเบิลคลิกครับเลือกทั้งหมดไปที่ตัวเดิมครับ Noise Reduction ต่อไปเลือกโอเคได้เลยนะครับ มันก็จะปรับเสียงรบกวนให้หายออกไปนะครับลองฟังดูอีกครั้งครับ จะปรากฏหน้าต่างการอัดเสียงขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีเส้นเสียงโผล่ขึ้นมาด้วย วิธีการ stop ก็กดที่ปุ่ม stop เห็นไหมครับเสียงรบกวนก็จะหายไปแต่ถ้าเราไม่พอใจเราอยากเพิ่มเสียงอีกก็ไปที่ Amplify แล้วก็เพิ่มเสียงขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปเราจะทำการเซฟไฟล์เพื่อที่จะไปใช้งานในกรณีต่างๆนะครับไปที่ไฟล์ครับไปที่ Export Audio นะครับ เลือกที่ที่จะเซฟ ผมเลือก Desktop นะครับ ตั้งชื่อให้กับไฟล์ของเราหน่อย ผมเลือกเป็น WAV นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเซฟครับ โอเค เพียงแค่นี้เราก็จะได้ไฟล์ที่เราบันทึกออกมานะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เองนะครับ ลองเปิดฟังดูนะครับนำไปใช้งานอื่นไปใช้ในงานตัดต่อได้นะครับ จะปรากฏหน้าต่างการอัดเสียงขึ้นมาเห็นไหมครับ จะมีเส้นเสียงโผล่ขึ้นมาด้วยโอเค แสดงว่านำไปใช้งานได้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รับชมอยู่นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในการทำช่องของผมก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและได้รับความรู้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ